เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีทำเลดีท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ เป็นบ้านไม้ครับเหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยก็ขายตามสภาพนี้เลยในราคาย่อมเยาเพียง 490,000 บาท พื้นที่เหลือเยอะนะครับ 1 งานกับอีก 66 ตารางวา ภายในมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ หลังใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัย 490,000 บาทครับ ค่าที่ก็คุ้มแล้ว ดูกันเรื่อยๆแล้วบอกก่อนครับที่เหลือๆครับอยู่ในหมู่บ้านในแหล่งชุมชนไม่เปลี่ยว มีเพื่อนบ้านนะครับไม่น่ากลัวครับ แปลงนี้อยู่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านใดมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สามารถนัดดูที่ดูบ้านกันได้เลย บ้านครึ่งไม้ครึ่งปูนครับ มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน ต้นไม้เยอะ เงียบสงบร่มรื่น ท่านใดสนใจใส่ตรงเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ